ใช่ล่ะ ไปเอาไปใส่
อันไหนฮะอันไหน เบอร์โทรกิ๊กบ่
เอาไปมา
อ่าเทสเทสระบบนะครับก่อนส่งลูกค้าพรุ่งนี้ จักเส้นนี่สิบเส้นแล้วที่ยังข้อมาบ่นั่นนี่
มุดออกมุดออกมุดออก
นี่นะครับ เป็นระบบ มาจองเจ้าของ อ๋อปัญหาข้อมาอยู่
ถอดสายออกเลยถอดสายออก
พอดีเพิ่นจอแล้วแล้ว
รถของไล่ออกแล้ว มาลงคอเลย
พอดีเพิ่นเฮ็ดโคกโคกหนองนานะครับผมก็เออลงมาผิดทาง ทีมงานเพิ่นลงมาก่อน สิบท่อนนะครับท่อนละสามเมตรนี่ สิบท่อนท่อนละสามเมตรนี่ แป๊บเดียวประมาณ อ่ามันมีน้ำเตรียมพร้อมกับประมาณชั่วโมง การเจาะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง มันที่สาน้ำการเตรียมน้ำเท่านี้แหละน้ำวน เป็นขั้นตอนเป็นเอาทอขึ้นแล้ว ทอขึ้นแล้วล่ะลงทอลงทอแล้วก็ไล่น้ำ ส่งงานส่งงานนะครับ ไส้ขาวไส้ดำ อันนี้ว่างใส่รถอีแตนมาอ่า เมื่อเมื่อเมื่อเทสระบบหน้างานเลยนะ เทสเลย เทสระบบเกียร์แล้วก็เทส เทสแรงเครื่องนั่นนะครับ ยกการขึ้นอย่างมีสายพานวิ่งขึ้น เอ่อบรรยากาศจะหน่อยโคกโคกโคกหนองนาเพิ่น โคกหนองนาเพิ่นก็สิอ่า ยังหลอกลอกจอกเล็กแจ๊ก ยังเป็นอย่าง เออนะครับก็ ใส่ตัวนี้แล้ววิ่งขึ้น เออเอ่อเป็นคันโยกอะวิ่งขึ้นอันนี้ก็วิ่งขึ้นตืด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  เครื่องกับบ่ได้เร่งแห้งนะครับเพราะว่าทดรอบตัวนี้ทดรอบซ่า รอบเร็วกว่านี้ก็ได้แต่ว่ารอบเร็วอ่ะการเตรียมตัวเขามันสี่ มันสิลำบากจักหน่อยนะเพราะว่า มันเร็วแล้วมันก็ มันก็สิควบคุมยากนะครับ ก็เลยเทสซ่า อันนี้เกียร์ถอยนะเกียร์ถอยหมุนเกลียว โอเคนะครับเพราะว่า เทสระบบผ่านแล้วล่ะจะ ทำงานได้พร้อมใช้งาน ของมือใหม่ เทสหนึ่งงาน มั่นใจครับโอเคครับ หลายหลายบ่ได้หน่วยความจำโทรศัพท์เต็ม <laughs> ขอบคุณครับ นะครับ มาหอดเพิ่นกะอันนี้ล่ะเพิ่นอากาศขึ้นอันนี้เพิ่นวิ่งการขึ้น เป็นคันโยกดึงสายพานวิ่งการขึ้นนะโอเคโอเคระบบ เพราะว่าว่าผมอ่ามาช้าโพดมันหลงทางอยู่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนานะ เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนามันก็เลยเขาก็เปลี่ยนทางลงในจักหน่อยล่ะ ทีมงานมาก่อนชั่วโมงเดียวก็แล้ว การเจาะ แต่ว่าน้ำเพราะว่าน้ำมันก็อยู่นี่เขาก็เอาน้ำมา ง่ายครับ โอเคครับ การวิ่งขึ้น เกียร์ เกียร์หมุนเกลียว เกียร์เขาก็ดึงขึ้นอ่า โอเคนะครับ แจมแจม
เออเอาเงินไม่ข่อยจะพันจังไดแน่
ขั้นตอนการใส่ท่อนะครับใส่ท่อใส่ท่อ
ข่อยลงทุนไปอีกนะหมู่เจ้า มันจ่อยากอยู่ข่อยชอบมึง
เจาะ
เออ
เจาะเสร็จแล้ว
เออแมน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  เออ
โอ้ยแนวอื่นจบเนาะ เอานี่เดียวพอเดี๋ยว พอแล้วพอแล้ว
เออเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอา
ย่างย่างย่างมืออื่นผุนเขาจะสิมา ไปตีไปตีฮะ เฮ็ดแล้วแล้ว เออเอาให้มาให้แน่เงิน มันได้จ้างเขาไปเออมันได้จ้างเขาแล้วจ้างพอเดียนก่อยจ้างขาดทุน ก่อยขาดทุนประมาณ สามพันนี่แหละ พ่อก็ให้เขาไปอีก เขาเอาทอ
ใส่ท่อนะครับ
เออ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 
โอเคนะครับพร้อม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 
เออบ่เป็นหยัง เพราะว่ารถหมู่บ้านรถจะเอามาโอ้รถเสนอมาผมมาซื้อมันบ่เป็น
พร้อมใช้พร้อมใช้ บรรยากาศนะครับ เสร็จงานแล้ว น้ำแตก ได้เวลาน้ำแตก อะไรมันสามสามนิ้ว สามนิ้วนะครับ ได้เวลาน้ำแตกน้ำไม่แตกไม่จ่ายตังค์ แตกสองครั้งจ่ายตังค์เพิ่มอีก การไล่น้ำไล่ทรายนะ ไล่น้ำไล่ทราย
น้ำมาแม่น้ำมา เอาน้ำมาแปลน้ำมา
ตัวนี้บ่มีหัวกะโหลกนะมันก็เลย เออ ได้มอง ไล่หลายนะไล่หลาย โอเคครับ แต่ละน้ำน้ำพุ่งแล้วบ่น้ำพุ่งแล้วบ่
มาเฮ็ดที่ขอชื่อเอาเหล็กมาเฮ็ด พวกใหม่อีก
กำลังลงสี
แล้วก็เลยหอดตัว ทำนี่นะ
สีส้มสีส้ม เหลือสอง
พวกนั้นคือบ่เอาลงสีให้ เข้า